ถ้าหนูไม่ได้รับน้ำใจอ่ะโหปฏิเสธสิ่งศักดิ์สิทธิ์อุตส่าห์ส่งคนโดนใจคนมาให้อ่ะจะเกิดอะไรขึ้น ทุกปัญหาจะวิ่งเข้าชนจนหนูเจ็บเครียดใบมันอยู่เหนือไพ่ใบอื่นเลยแปลว่าหนูเจ็บเครียดและหนูจะเสียความสัมพันธ์หนักกว่าเดิมหนูบอกโอ้คนคุยจะไปต่อไหมอะไรเงี้ยไอ้คนคุยอาจารย์ใช้คำว่าคนแปลกหน้าเลยครับมันดูไม่ได้รู้จักหน้าค่าตาหรืออยากจะพัฒนาความสัมพันธ์เพราะพลังงาน8ถ้วยอ่ะมันเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ชัดเจนว่าคนที่หนูเคยรักษาความสัมพันธ์มา30วันหลังจากเนี้ยถ้าเกิดพวกเขาไม่พยายามรุกเข้าหาหนูเองอ่ะแปลว่าพวกเขาอ่ะโดนรู้สึกหักหลังจากหนูโดนการไม่ให้เกียรติจากหนูโอ้หนูยังไม่ได้ไปทำอะไรเลยอ่ะเหมือนเราซื้อขนมให้เด็กเราตั้งใจให้เด็กแล้วนะแล้วเด็กบอกว่าโอ้ยไม่เอาครับไม่เอาค่ะขอบคุณพี่มากหนูรับไม่ได้เรารู้สึกดีใจจังเลยที่มีขนมอันนี้ไว้กับตัวไม่เสียเงินฟรีหรือรู้สึกแย่ชิบหายที่อุตส่าห์พยายามทำเพื่อใครแล้วถูกเขาปฏิเสธน้ำใจเพราะฉะนั้นหนูไปทำเรื่องปฏิเสธน้ำใจพวกเขาไปแล้วหลังจากนี้30วันมันจะเป็นช่วงคัดคนที่อยากอยู่กับหนูหรือไม่อยากอยู่กับหนูเลยเพราะฉะนั้นเจ้าคนคุยอะครับเขาตั้งใจถอยห่างแล้วจริงๆ